ในการพูดคุยสะดวกในการสัมภาษณ์ แล้วก็การดำเนินการต่างๆเขตพื้นที่รับผิดชอบงานวิชาการ งานทางการศึกษาเน้นในวิชาทักษะภาษาไทย อังกฤษแล้วก็คณิตวิทย์และก็สังคมศึกษาเน้นในเรื่องความกตัญญูกตเวทีรักผืนแผ่นดินไทยและทุกห้องเรียนต้องมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทุกคนปฏิบัติตามวิถีแบบไทยๆร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นคือที่นี่ประกอบกับ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยมี พระคุณเจ้าอยู่สองกลุ่มพระคุณเจ้าของพม่าแล้วก็พระคุณเจ้าของพระเดชพระคุณเจ้าคณะจังหวัดระนองดังรูปภาพนี้แหละครับ ที่เห็นเนี่ยนี่คือพระผู้ใหญ่ของจังหวัดระนอง นะครับให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ตอนเช้าเนี่ยพระหลายหลายวัดจะบิณฑบาตมารวบรวมไว้เอามาส่งกับเด็กที่นี่และผู้ปกครองชาวพม่าที่เขามาขายแรงงานมาทำงานก็มาอยู่ที่นี่ เขตพื้นที่รับผิดชอบงานรับวิชาการดังที่กล่าวมาแล้วสาธารณสุขก็รับผิดชอบงานด้านอนามัยความมั่นคงทหารฝ่ายปกครองก็มาดูแลตามภารกิจที่ทางจังหวัดมอบหมายและเราก็มีคุณครูไทยคุณครูไทยครับคุณครูไทยคนนี้แหละครับชื่อ
ปวีณา พิทักษ์ปิยวรรณค่ะ
นี่คุณครูปาวีนา
ค่ะ
เนน
Mister Edwin, I am Mister Edwin.
แปลด้วยครับแปลด้วยครับ
เดียวเดียวเดียวอะไร နာမည်
This is so
I am Mister Jiso.
နာမည်ပြော တယောက်တယောက်
Mister Win.
This is King King Than.
แล้วก็มาดูแลมามาประสานงานกับพวกเราถามว่าทางราชการดูแลไหมเราก็ดูแลได้ในระดับหนึ่งนอกนั้นก็ต้องพึ่งตัวเองดูแลตัวเองอะไรต่างๆแต่เมื่อมาอยู่ที่นี่เราจะทอดทิ้งไม่ได้ในเรื่องของ ของงานวิชาการในเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องของความเป็นอยู่แบบประเพณีเหมือนบ้านเรา นะครับแล้วก็ศาสนาของก็ศาสนาพุทธเหมือนกัน เราก็เราก็ ดูแลกันอย่างเต็มที่แล้วก็มีการประชุมกันทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง เขตพื้นที่ก็มีข้อมูลนะครับ ในสิบสามศูนย์มีข้อมูลหนึ่ง หัวหน้าครูเราเรียกว่าหัวหน้าครูหรือครูใหญ่ จำนวนครูจำนวนครูไทยจำนวนนักเรียนของแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะ เราต้องรายงานคุยให้เราทุกๆเดือน นะครับนี่คือสิ่งที่เราทำการตามปกติและการเรียนของที่นี่ก็เรียนแบบสมัยเหมือนเหมือนโบราณเด็กจะนั่งพื้นแล้วก็มีโต๊ะนั่งอยู่เนี่ยเสียดายสื่อมวลชนที่มาในช่วงนี้ไม่ได้
အတွက်အားပေးတဲ့အတွက်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။
ไม่มีอะไรมากค่ะมาช่วยดูแล เจ้าเดียวชิชิคิงคิงชีเยล่ะ
ရှိပါဘူး။ထိုင်းနိုင်ငံမှာလည်းအစင်အစင် အားလုံးချစ် ချစ်ခင်ခင်ရှိကြပါတယ်။
รักกันดีค่ะ
ครับในส่วนราชการของเขตพื้นที่
နေတဲ့ဗမာမိသားစုသားသမီးလေးတွေကအလေအလွင့်နေမဟုတ်ဘဲနဲ့နိုင်ငံဒီနိုင်ငံမှာ
เด็กๆนี้มันมันดูดี ที่นี่จะ แต่ว่าอันนี้ตารางสอนของแต่ละวันใช่ไหมคะ
ดูแลจะจะเป็นครูพม่าจะเป็นครูอะไรต่างๆเราก็อยู่ในกรอบมติ
อ๋ออันนี้ค่ะครูไทย
คณะรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคม สี่สิบแปด เนี่ย
ครับ
คนทุกคนที่เกิดบนแผ่นพื้นแผ่นดินไทยทุกคนต้องมีโอกาสได้เรียนอย่างอย่างเท่าเทียมกัน
ครับ
ท่านผู้อำนวยการสำนักเขตท่านผอ.ปรีชาบัวกิ่งนะท่านจะเน้นนักย้ำนักย้ำหนาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องใช้ข้อมูลก่อนวันที่สิบมิถุนายน นักเรียนต้องเข้าโรงเรียนของเราเพราะเกี่ยวข้องงบงบประมาณ
ครับ
ถ้าเด็กเข้าเรียน โรงเรียนที่มีนักเรียน พม่าหรือนักเรียนต่างด้าวมากๆเช่นโรงเรียนเอกศิลป์พัฒนา
ครับ
โรงเรียนเขานางหงส์โรงเรียนบางกลางและก็ โรงเรียน บ้านบางนอนจะมีนักเรียนพม่าร่วมๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกโรงเรียนแต่พอๆกับแม่สอดจังหวัดตาก
ครับ ครับ ครับ
นะครับเหมือนเหมือนกัน
แล้วทีนี้อย่างอย่างศูนย์ที่เนี่ยกับกับโรงเรียนที่สมมุติว่ามาปรับเทียบเทียบ
ไหนนะครับเราก็ไปทดสอบอยู่หนึ่งวิชาภาษาไทย
ครับ
สองวิชาภาษาพม่าเทียบโอนว่าเด็กคนนี้จะอยู่ปหนึ่งบางคนนะเด็กอยู่ที่นี่ไปเข้าปสองก็ได้
อ่าครับ
อยู่ที่ความพร้อมของเด็กอยู่ที่ครูไทยที่นี่สอน
ครับ
สอนด้วยพร้อมได้ทำได้ นะครับแล้วก็มีวุฒิการศึกษาเหมือนกับนักเรียนไทยทุกอย่างถ้าเทียบถ้าในระบบนะครับ อาหารเสื้อผ้าอะไรต่างๆเราเรียกว่าเรียนดีอย่างมีคุณภาพได้รับอย่างเท่าเทียมกันเหมือนกับนักเรียนไทยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลนักเรียนตัวนี้จะต้อง จะต้องก่อนวันที่สิบมิถุนายน
ครับ
นะครับ
แล้ว แล้วแล้วอย่างกรณีว่าสมมติว่าอ่าน้องๆเขาโอนถ่ายมาเรียนของโรงเรียนในประเทศไทยเสร็จปั๊บวันหนึ่งวันใดเนี่ยเขากลับไปประเทศพม่า แล้วตรงวุฒิตรงเนี้ยเขาจะสามารถใช้ได้ไหม
ครับตอน ครับตอนนี้นะครับก็มีผู้ใหญ่ ระดับจังหวัดนะครับและก็ผู้ใหญ่ของฝ่ายพม่านะครับเรากำลังที่จะดำเนินการประสานงานกันอยู่ว่าเราจะดูแลเราจะเทียบเราจะรับรองรองรองวุฒิกันอย่างไรแต่ประมาณเดือนตุลานี้นะครับเราจะได้ข้อมูลตัวนี้อย่างอย่างชัดเจนประมาณนะครับประมาณตัวนี้เพราะว่าคนที่ประสานงานเรื่องนี้ก็คือมีอาจารย์สมเกียรติท่านเป็นชาวพม่าแต่ว่า จบการศึกษาปริญญาโทของมหาวิทยาลัยรามคำแหง นะครับแล้วก็สามารถจะไปคุยกับรัฐมนตรี ของของเมียนมารัฐมนตรีของตานาวสีอะไรอย่างเนี้ยการปกครองอย่างนั้นก็ไม่แน่ใจแต่อนาคตนะครับเรากำลังดำเนินการอยู่ที่เอาโรงเรียนไทยจะไปทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนพม่าในอนาคตนะครับก่อนอาเซียนนี่แหละที่เราจะดำเนินการตรงนี้ เพราะว่าเราเห็นความสำคัญตรงนี้ต่อไปเนี่ยเราต้องเรามีความจำเป็น
ครับ
ตอนนี้ถามว่าเราเสียเปรียบไหมเราเสียเปรียบแต่นักเรียนที่นี่รู้ภาษาไทยรู้ภาษาพม่าและก็รู้ภาษาอังกฤษถามว่านักเรียนไทยของเราเนี่ยณเวลานี้เสียเปรียบตอนไหนเสียเปรียบว่ารู้ภาษาไทยภาษาอังกฤษบ้างแต่ภาษาพม่าเราไม่รู้แม้ทั้งรองปรารมที่มานั่งอยู่ตรงนี้เราไม่รู้ภาษา เขาแต่เขาเนี่ยที่เราพูดเนี่ย ที่เราพูดเขาฟังออกว่าเราพูดอย่างไรสื่อมวลชนพูดอย่างไรเขาฟังออกเขาฟังได้อย่างล่ามเนี่ย มีกิจกรรมอะไรบ้างนะที่จะจะให้โรงเรียนมีความเข้มแข็งขึ้นเช่นอย่างเช่นวันที่สิบเจ็ดนี้มีพระผู้ใหญ่จากพม่าจะมาใช่ไหม
ค่ะ ဆယ့်ခုနစ်ရက်နေ့ဆရာတော်ကြီးလာမယ်မဟုတ်လားတဲ့
ဆရာတော်ကြီးပဲဦးဆောင်ပြီးလုပ်ပေးတယ်လောလောဆယ်အမေရိကမှာရောက်နေတယ်ဆယ့်ခုနစ်ရက်နေ့လာမယ်အဲရတဲ့တရားပွဲရရတဲ့လှူတဲ့ဗမာတွေလှူတဲ့ငွေနဲ့ဒီကျောင်းလေးကိုထောက်ပံ့တာဘယ်ဖွဲ့စည်းမှမရှိဘူးနော်ဗမာပြည်အစိုးရလည်းထောက်ပံ့တာမဟုတ်ဘူးရှမ်းအစိုးရလည်းထောက်ပံ့တာမဟုတ်ဘူး
โรงเรียนเนี้ยมีพระองค์ใหญ่เนี่ยมาช่วยมาดูแลที่นี่วันที่สิบเจ็ดมามาแล้วก็พม่ามันมีการทำบุญกันแล้วก็พระองค์ใหญ่นี้ก็มันให้โรงเรียนนี้แล้วก็ดูแลเด็กๆโรงเรียนนี้ไม่มีใครช่วยป้าป้าคนนี้ช่วยอยู่คนเดียวค่ะแล้วก็พม่าที่นี่ช่วยกัน
แล้ว แล้วเจ้าคณะจังหวัดช่วยไหม พระผู้ใหญ่ที่นี่ช่วยไหม
အဲကျောက်ကနာကျောင်းဝဆရာတော်ကြီးတွေကျောင်းဝဆရာတော်ကြီးကဦးဇင်းတို့ကိုနေထိုင်ခွင့်ရအောင်စောင့်ရှောက်ပေးတယ်
เจ้าคณะจัดอันเนี้ยคนเนี้ย
ကျောက်က နာကျောင်းဝ
ช่วยกันอยู่ที่นี่ได้
อืมอืม
ให้อยู่ได้มันช่วยกันช่วยกันดูแลให้
ရေးရဆက်ဆက်နေတယ်အဲ့ဒါကိုတချို့ဟာတွေကနားလည်မှုလွဲနေတာလည်းရှိတယ်
ประเทศพม่ากับประเทศไทยเนี่ยสองประเทศเนี่ยมันรักกันมาจะได้มนุษย์เนี่ย
ဒီတိပိကဆရာတော်ကြီးဆိုတာလည်းပဲကမ္ဘာသိတဲ့ဆရာတော်ကြီးတဲ့ဦးဇင်းတို့ကလည်းပဲ international passport နဲ့နေနေတာတဲ့ဗမာပြည်မှာလည်းဦးဇင်းတို့တာဝန်တွေအများကြီးယူပြီးလှုပ်လှုပ်တာတဲ့နယ်စပ်မှာလာပြီးလှုပ်တယ်ဆိုတော့တခုတည်းသောအမြင်လေးနဲ့မြင်လို့မရ
พระอาจารย์นี้ก็มีพาสปอร์ตมีพาสพาสปอร์ตมาจากกรุงเทพเข้ามาจากกรุงเทพแล้วก็พระองค์ใหญ่เนี่ยตอนนี้อยู่ที่อเมริกาเขาก็กำลังจะเรียนยังไม่เสร็จดีกำลังเรียนอยู่อายุสี่สิบสี่ปี
international ဘန်ကောက်ကနော်
พระองค์ใหญ่นี้ก็ได้ปริญญานั่นแหละ
သံဃာရာ ဇသံဃာရာဇ
แปลอะไร เบเบเบอุจา
သံဃာရာဇာ
မာ
โอเค thank you ขอบคุณมากขอบคุณ